สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กนมสดฮอกไกโดหน้านิ่มค่ะ เนื้อเค้กนุ่มๆนะคะ ซอสนมสดฮอกไกโดหอมๆ สูตรนี้หวานน้อยแล้วก็อร่อยมากค่ะ เราไปเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าพลอยใช้ไข่แดงเบอร์2นะคะ 2 ฟองค่ะ น้ำตาลทราย 60 กรัมค่ะ แนะนำเป็นน้ำตาลเบเกอรี่นะคะ จะละลายได้ง่ายกว่า ใช้ตะกร้อมือนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย จนน้ำตาลละลายหมด ไม่เหลือเป็นเม็ดๆเลยนะคะ พอละลายดีแล้วใส่นมข้นจืด 20 กรัม น้ำมันรำข้าว 50 กรัม น้ำเปล่า 40 กรัม ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ จะเพิ่มกลิ่นวานิลาสัก1ช้อนชาก็ได้นะคะ พอเข้ากันดีแล้ว ใส่แป้งเค้กค่ะ 80 กรัม ผงฟู 1/8 ช้อนชา และนมผงฮอกไกโดนะคะ 5 กรัม เกลือ 1/8 ช้อนชา ร่อนทุกอย่างรวมกันได้เลยค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนหมดเม็ดแป้งเลยนะ ถ้าไม่มีนมฮอกไกโดใช้นมผงเบเกอรี่แทนได้ค่ะ แต่ความหอมมันจะน้อยกว่า ขั้นตอนนี้เราไม่ผสมนานนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะ พอจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วมาตีไข่ขาวกันต่อ ใช้ไข่ขาว2ฟองค่ะ ตีพอเป็นฟองหยาบๆเหมือนฟองสบู่นะคะ พอได้แบบนี้แล้ว ใส่ครีมออฟทาร์ทาลงไปค่ะ 1/8 ช้อนชา แล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลนะคะ 40 กรัม แบ่งใส่ 2-3 รอบค่ะ โดยให้สังเกตแบบนี้นะคะ พอเราใส่รอบแรกไปแล้ว ตีไปละลายเกือบหมด ก็ใส่รอบที่2ตามค่ะ เราจะตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนขึ้นฟู การตีไข่ขาวสำคัญมากๆค่ะ สำหรับการทำเค้กชิฟฟ่อน เป็นการตีอัดอากาศเข้าไปเพื่อทำให้ไข่ขาวฟู เริ่มตีจาก speed กลางนะคะ พอเริ่มฟูก็ปรับเป็น speed สูง ค่อยๆทำให้ไข่ขาวฟู โครงสร้างของเขาจะแข็งแรงค่ะ ทำให้เค้กเราอบออกมานุ่ม ถ้าเพื่อนๆไม่มีครีมออฟทาร์ทาสามารถใช้น้ำมะนาวแทนได้เหมือนกันค่ะ แต่โครงสร้างของเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่านะคะ เราจะตีจนได้ยอดอ่อนเลยค่ะ เรามาลองเช็คกันนะคะ อันนี้ถือว่ายังไม่ได้อ่อนเกินไป พลอยจะตีเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ระยะเวลาในการตีไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองสังเกตดู เพราะไข่แต่ละรอบความสดไม่เท่ากันค่ะ เครื่องตีก็แรงไม่เท่ากัน ถ้าเราสังเกตเนื้อเป็นแล้ว ทำกี่รอบก็ไม่พังแน่นอนค่ะ พอตีได้ยอดประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ เป็นยอดอ่อนเลยพลอยจะนำไปผสมกับส่วนแรกที่เราพักไว้นะคะ แบ่งใส่ 2-3 รอบค่ะ รอบแรกนะคะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คนผสม ผสมพอแค่เข้ากันนะคะ ไม่ต้องเนียนจนเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะมันจะทำให้รอบ2และรอบ3ของเราผสมนานขึ้นค่ะ พอรอบแรกผสมได้ประมาณนี้ ก็ใส่ครั้งที่2เลยค่ะ พลอยทำสูตรเล็กนะคะ ก็จะแบ่งใส่ประมาณ2รอบ รอบนี้เราก็จะใช้พายค่ะ ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากัน มือใหม่นะคะพลอยแนะนำให้หมุนชามผสมไปด้วยค่ะ ถ้าไม่หมุนนะคะ มันจะเป็นการผสมอยู่แค่ตรงที่เดิม เนื้อมันจะไม่ค่อยเข้ากันค่ะ ตะล่อมไปเรื่อยๆเลยค่ะ เช็คก้นชามนะคะ ปาดข้างโถ เช็คส่วนผสมให้เข้ากันดีเลย ขั้นตอนนี้เราก็จะไม่ผสมนานค่ะ เพราะจะทำให้ไข่ขาวที่เราตีไว้ฝ่อลง ก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลย เราไปเตรียมอบกันต่อค่ะ วันนี้พลอยใช้ถ้วยฟอยล์ค่ะ เบอร์ 4003 ขนาดถ้วยกำลังดีเลยค่ะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป ใส่ครึ่งหนึ่งของถ้วย พลอยใช้สกู๊ปตักไอติมเบอร์ 6 นะคะ ใส่เนื้อครบแล้ว ให้กระแทกถาด1ครั้งแบบนี้เลย เพื่อเป็นการไล่ฟองอากาศก่อนอบค่ะ นำเข้าอบนะคะ ไฟ 170 องศาค่ะ ไฟบนล่าง 12-18 นาทีไม่เปิดพัดลมนะคะ ไฟและเวลานะคะ ปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกครั้งค่ะ สุกแล้วก็นำมาพักในตะแกรงให้เย็นเลย เรามาทำซอสนมฮอกไกโดกันต่อค่ะ น้ำเปล่านะคะ 250 กรัม ผงวุ้นค่ะ ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายค่ะ 30 กรัม นมข้นจืดค่ะ 100 กรัม นมข้นหวานค่ะ 30 กรัม นมผงฮอกไกโดค่ะ 50 กรัม แป้งข้าวโพดค่ะ 30 กรัม ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ จนหมดเม็ดแป้ง ถ้าไม่มีนมผงฮอกไกโดนะคะ ใช้เป็นนมสดรสจืดได้ค่ะ แต่ความหอมมันจะไม่เท่านมผง พอผสมทุกอย่างละลายดีแล้วนะคะ เปิดไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ต้มจนเดือดเลย แล้วก็เป็นลายตะกร้อแบบนี้ค่ะ ปิดไฟนะคะ ใส่เนยเค็มไป 30 กรัม ผสมให้เข้ากันค่ะ เราจะนำไปราดเค้กนะคะ ตอนที่ซอสยังอุ่นๆอยู่ ใส่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนครบ เสร็จแล้วจะนำไปแช่เย็นค่ะ ให้เซ็ตตัวประมาณ 30 นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเค้กนมสดฮอกไกโดหน้านิ่ม เป็นอีกหนึ่งเค้กนะคะ ที่อร่อยแล้วก็ขายดีมากๆเลยค่ะ สูตรนี้อร่อยนะคะ หอมหวานละมุนกำลังดีเลย พออยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งเค้กนะคะ ด้วยช็อกโกแลตค่ะ โอริโอหรือคุกกี้ก็เข้ากันดีมากๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ